ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ ซุปเปอร์คอมพิวเตอร์อัปเดตอัตราแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ หงส์ยังเต็งแชมป์ปีศาจแดงหลุดไปไกลแล้ว อัปเดตล่าสุดโดยซูเปอร์คอมพิวเตอร์ได้ฟันธงอันดับของพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจากช่วงพักเบรกทีมชาติโดยมองว่าลิเวอร์พูลนั้นจะเข้าป้ายคว้าแชมป์ส่วนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นหลุดไปไกลไม่ได้แม้แต่ไปเล่นยูโรปาลีก ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล 2020-2021 ฟาดแข่งกันไปแล้ว 4 นัดโดยจ่าฝูงตกเป็นของทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันที่คว้าชัยชนะได้ 4 นัดรวดมีอยู่ 12 คะแนนเต็ม ก่อนที่จะพักเบรกให้กับโปรแกรมทีมชาติอยู่ในเวลานี้ ขณะที่ทางด้านของ Talk Sport สื่อชื่อดังของเมืองผู้ดีได้นำซูเปอร์คอมพิวเตอร์มาอัปเดตวิเคราะห์อันดับของทุกทีมหลังจบฤดูกาลโดยผลออกมาว่าลิเวอร์พูลนั้นจะเป็นแชมป์ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้จะได้รองแชมป์ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะจบลำดับที่ 7 ไม่ได้ไปเล่นแม้แต่ฟุตบอลถ้วยยุโรปในรายการเล็ก โดยอันดับพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล 2020-2021 ตามการอัปเดตล่าสุดจากซูเปอร์คอมพิวเตอร์มีดังนี้ อันดับ 1 ลิเวอร์พูล อันดับ 2 แมนเชสเตอร์ซิตี้ อันดับ 3 เชลซี อันดับ 4 สเปอร์ อันดับ 5 อาร์เซนอล อันดับ 6 เอเวอร์ตัน อันดับ 7 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อันดับ 8 เลสเตอร์ซิตี้ อันดับ 9 วูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ อันดับ 10 ลีดยูไนเต็ด อันดับ 11 เซาท์แฮมป์ตัน 12 แอสตันวิลล่า 13 เวสต์แฮม 14 คริสตัลพาเลซ 15 ไบรตัน 16 นิวคาสเซิล 17 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 18 เบิร์นลีย์ 19 เวสต์บรอมวิช และ 20 ฟูแล่มครับ เดอะค็อปยิ้มได้ มาเน่และติอาโก้คืนสนามซ้อมแล้ว หลังครบเวลากักตัวจากไวรัสโควิด ถือเป็นข่าวดีสำหรับสาวกหงส์แดงลิเวอร์พูลก่อนที่จะดวลกับเอเวอร์ตันในช่วงสุดสัปดาห์นี้ เพราะล่าสุดซาดิโอมาเน่และติอาโกอัลกันตาล่าต่างก็ฟื้นตัวจากโควิด -19 และคืนสนามซ้อมเรียบร้อยแล้ว เดอะมิลเลอร์สื่อชื่อดังของเมืองผู้ดีอังกฤษได้ออกมารายงานว่าซาดิโอมาเน่ปีกจอมถล่มประตูชาวเซเนกัลและติอาโกอัลกันตาล่ากองกลางชาวสเปนซึ่งเป็นสองขุนพลดังของลิเวอร์พูลต่างก็กลับมาฝึกซ้อมที่สนามเมลวูดเรียบร้อยแล้วหลังจากที่ทั้งคู่ได้ผลการตรวจหาไวรัสโควิด -19 ออกมาเป็นลบ ทั้งซาดิโอมาเน่และติอาโกอัลกันตาล่านั้นถูกตรวจพบเชื้อไวรัสโควิด -19 ก่อนที่จะถึงช่วงพักเบรกเกมทีมชาติและต้องเข้ารับการกักตัวเป็นเวลา 10 วันตามมาตรฐานของรัฐบาลอังกฤษ โดยติอาโก้นั้นพลาดช่วยหงส์แดงในเกมที่ลิเวอร์พูลเจอกับอาร์เซนอลและแอสตันวิลล่าส่วนซาดิโอมาเน่นั้นไม่ได้ลงเล่นในเกมหลังที่ลิเวอร์พูลบุกไปพ่ายสิงห์ผงาด2-7 ทั้งนี้นักเตะทุกคนที่ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นั้นจำเป็นต้องเข้ารับการกักตัว 10 วัน จากนั้นต้องผ่านการตรวจสอบ 2 รอบให้ออกมาเป็นลบ เพื่อโอกาสในการกลับมาลงเล่นได้อีกครั้ง ซึ่งล่าสุดทั้งซาดิโอมาเน่และเตียโกอัลกาตาล่าสามารถกลับสู่สนามซ้อมได้เรียบร้อยแล้ว และอาจจะถูกกุนซือเจอร์เก้นคล็อปเลือกใช้งานเป็นตัวจริงโดยทันทีสำหรับเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ที่หงส์แดงลิเวอร์พูลมีคิวบุกไปเยือนท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันในวันเสาร์ที่ 17 ตุลาคมนี้ เวลา 6:30 น.ตามเวลาประเทศไทย เวสเตอร์เวลออกโรงป้องอาเดรียนถูกตำหนิเกินจริง ซานเดอร์ เวสเตอร์เวลอดีตนายทวารของลิเวอร์พูลได้ออกมาปกป้องอาเดรียนผู้รักษาประตูรุ่นน้องที่เพิ่งจะพลาดเสียถึง 7 ประตูในเกมพรีเมียร์ลีกนั้นล่าสุด ตำแหน่งผู้รักษาประตูนั้นยากที่สุดในทีมแล้ว ทุกคนรู้ดีว่ากองหน้าถึงแม้จะพลาดโอกาสจะหรือพลาดจุดโทษไป แต่ถ้าหากยิงได้สักประตูก็อาจจะกลับมาเป็นฮีโร่ได้แล้ว เวสเตอร์เวลกล่าวผ่านบัตรเรดพอดแคสต์ แต่สลับอีกฟากของสนาม ถ้าหากคุณพลาดปุ๊บคุณก็จะโดนเต็มๆ และคุณไม่สามารถพูดได้ว่า โอเคผมพลาดเองแหละ แต่มันจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว และผมจะพาทีมเก็บแต้มให้ได้ในสัปดาห์หน้าเอง มันเป็นเรื่องที่โหดร้ายมากๆสำหรับอาเดียน เพราะเขาเองก็สามารถทำได้ดีในหลายเกมที่ลงมาแทนอลิซงเบเกอร์ พร้อมยังช่วยเซฟให้พวกเราได้แชมป์ยูฟ่าซุปเปอร์คัพอีกด้วย จริงอยู่ว่าในเกมกับแอสตันวิลล่านั้นประตูแรกเขาพลาดจริง แต่พวกเราไม่แพ้แน่ๆกับการเสียเพียงแค่ประตูเดียว พวกเราเสียประตูเร็วก็จริง แต่เกมนี้นักเตะทุกคนก็เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานตนเองเช่นกัน ซานเดอร์ เวสเตอร์เวล อดีตผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ ฟีมิโนชี้ถือเป็นวาสนาได้ประสานงานกับซาลาห์และมาเน่ โรเบโต ฟีมิโนกองหน้าของลิเวอร์พูลเปิดปากยกย่องเพื่อนร่วมทีมในแดนหน้าอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์และซาดิโอมาเน่ว่าเป็นสุดยอดนักเตะและนับเป็นวาสนาของเขาที่ได้มีโอกาสร่วมงานต่อเนื่องเข้าสู่ปีที่ 4 แล้ว สามประสานในแดนหน้าของลิเวอร์พูลทำประตูรวมกันได้มากกว่า 225 ประตู นับตั้งแต่ที่ซาลาห์ย้ายเข้ามาสู่ลิเวอร์พูลเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2017 และพวกเขาก็ร่วมกันเสก 4 แชมป์เมเจอร์ในรอบ 2 ฤดูกาลหลังสุด ผมรู้สึกปลื้มซาลาห์เอามากๆ ผมชื่นชอบวิธีการเล่นของเขา หมอนั่นพังตาข่ายกระจุย แต่ในเบื้องหลังคุณแทบจะไม่เชื่อว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์นั้นเขาทำงานหนักขนาดไหน กองหน้าชาวบราซิเลียนกล่าวกับ FIFA.com นับเป็นวาสนาของผมที่ได้เล่นเคียงข้างเขา และซาดิโอมาเน่เองก็เป็นอีกหนึ่งสุดยอดนักเตะด้วยเช่นกัน หลังจากนั้นฟีมิโน่ได้ให้สัมภาษณ์ถึงทีมชาติบราซิลของเขาต่อ โดยตัวเขาได้วาดเป้าหมายว่าอยากจะได้แชมป์ฟุตบอลโลกปี 2022 ส่วนการต้องเตะรอบคัดเลือกแบบไร้อลิซงเบเกอร์ที่บาดเจ็บนั้น พวกเขาจะต้องผ่านมันไปให้ได้ เวลานี้ผมอายุ 29 ปี น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของอาชีพ ผมก็จะมุ่งมั่นทำงานอย่างหนัก พาทีมชาติบราซิลคว้าแชมป์ฟีฟ่าเวิลด์คัพ ตำแหน่งแชมป์โลกนั้นคือเรื่องที่ผมอยากจะได้มากๆ ชนิดที่พวกคุณจินตนาการไม่ออก เพราะว่าตัวผมได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ และพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้ว ในเวลานี้ขาดแค่แชมป์โลกในนามทีมชาติเท่านั้น ผมจะซ้อมเข้มรักษาเนื้อตัวดีๆ ฝันว่ามีชื่อติดทีมชุดทัวร์นาเมนต์ 2022 และผมเชื่อว่ามันเป็นไปได้ ทุกๆ ครั้งที่มารับใช้ชาติผมรู้สึกภูมิใจจริงๆ การทำงานร่วมกับนักเตะ สตาฟโค้ชชุดนี้ก็ยอดเยี่ยม ศรัทธาเต็มเปี่ยมซึ่งกันและกัน ส่วนอาริซงที่ได้รับบาดเจ็บนั้น ผมคิดว่ายังไงเขาก็เป็นมือหนึ่งของทีมชาติเรา ผมไม่ได้อวยเพราะแค่ร่วมสโมสรกัน แต่ผลงานในสนามของเขานั้นน่าทึ่งมาก หมอนั่นรับใช้ทีมชาติบราซิลเราได้อย่างยอดเยี่ยม ทั้งบนสนามหญ้า ส่วนนอกสนามเขาก็เป็นคนดีมากๆ บุคลิกภาพเด่น เป็นเพื่อนแท้อีกคนหนึ่งที่ผมได้เจอในชีวิต โดยโรเบโต ฟิมิโนนั้น เพิ่งจะทำประตูในนามทีมชาติบราซิล แต่กับลิเวอร์พูลเขายิงได้ลูกสุดท้ายเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม หรือถ้าหากนับรวมเกมลีก 17 เกมหลังสุด ฟิมิโนเพิ่งจะยิงไปเพียงแค่ 1 ประตูเท่านั้น ทอมสันมั่นใจ ดิเอโก้ โชต้าจะเปรี้ยงป้างเหมือนกับมาเน่แน่นอน ฟิล ทอมสัน อดีตตำนานนักเตะและอดีตโค้ชของลิเวอร์พูล สโมสรดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เขารู้สึกมั่นใจว่าดิเอโก้ โชต้ากองหน้าตัวใหม่ของทีมนั้น จะโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นเช่นเดียวกันกับซาดิโอ มาเน่ ตามรายงานจาก paddypower.com ดิเอโก้ โชต้า ดาวยิงทีมชาติโปรตุเกส ย้ายจากวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์มายังแอนฟิลด์ด้วยค่าตัวประมาณ 45 ล้านปอนด์ ซึ่งทอมโมเชื่อว่าสตาร์รายนี้จะสามารถสร้างความประหลาดใจให้กับแฟนบอลได้ เหมือนกับที่กองหน้าชาวเซเนกัลอย่างซาดิโอ มาเน่เคยทำมาแล้ว ก่อนหน้านี้พวกเรากำลังมองหานักเตะในตำแหน่งเกมรุก และผมก็ได้ดูเกมของวูฟแฮมตันมาอย่างมากมายเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และมันทำให้ผมเพ้อถึงดิเอโก้ โชต้าเป็นอย่างมาก แข้งรายนี้สามารถเล่นให้กับสโมสรใหญ่ๆได้ นี่ไม่ใช่การให้เกียรติวูฟแฮมตันนะ แต่เมื่อลิเวอร์พูลเซ็นสัญญากับเขา มันทำให้ผมนึกถึงการเซ็นสัญญากับซาดิโอ มาเน่เลย ตอนที่มาเน่ย้ายมาร่วมทีม มีแต่คนสงสัยว่ามาเน่มาจากเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยนะ นักเตะคนนี้เก่งหรอ แล้วลองดูเขาตอนนี้สิ เขากลายเป็นซูเปอร์สตาร์ไปแล้ว เขาเป็นนักเตะระดับ world class อย่างแท้จริง และผมเองก็คิดว่าดิเอโกโชต้าจะสามารถทำแบบนั้นได้อีกครั้ง เขาเป็นการเซ็นสัญญาที่น่าตื่นเต้นมากๆ ฟิล ทอมสัน ตำนานนักเตะของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าดิเอโกโชต้านั้นจะสามารถโชว์ฟอร์มได้เปรี้ยงปร้างเหมือนกับซาดิโอมาเน่ที่ย้ายมาจากเซาท์แฮมป์ตันหรือเปล่า อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ และถ้าหากคุณเป็นแฟนของลิเวอร์พูลและอยากจะติดตามข่าวสารของทีมและนักเตะของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ ผมจะนำข่าวลิเวอร์พูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันทุกวัน วันละ 3 รอบทั้งรอบเช้ารอบบ่ายและรอบดึกอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และฝากช่วยกดกระดิ่งรวมถึงกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าไปชมคลิปอื่นๆของเรา ที่ช่องของเรานั้นยังมีข่าวสารอีกมากมายที่น่าสนใจ คุณสามารถกดเข้าไปที่ช่องของเราเพื่อรับชมคลิปเหล่านั้นได้เลยครับ ขอบคุณครับ